ที่ไม่ได้มาร่วมการโหวตนายกเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นว่าเขาเนี่ยก็นอกจากจะยื่นหนังสือลาออกให้เนี่ยนะคะไม่มาประชุมไม่มาเข้าร่วมการประชุมแล้วไม่โหวตนายกให้กับคุณพิธาด้วยเนี่ยนะคะ
ผู้ชุมนุม
ก็ยังเป็นการส่งเสียงไปยังสวเนี่ยนะคะบอกว่าให้ทำหน้าที่แล้วก็เคารพมติ
ในไทย
ของมหาชนนะคะเพราะเขาบอกว่ากิจกรรมของเขาเนี่ยคือกิจกรรมคาร์ม็อบ Respect My Vote นะว่าอย่างนั้นนะคะสำหรับความเคลื่อนไหวที่กองทัพบกซึ่งทางกองทัพบกเองเนี่ยนะคะได้ส่งทหารยามออกมารับหนังสือคาร์ม็อบนะคะที่เขาหนุนพรรคก้าวไกลนะคะแล้วก็มาจี้ให้สวจากผบ.เหล่าทัพต่างๆเนี่ยนะคะลาออกกันนะคะตอนช่วงประมาณ 14:10 น.ขบวนคาร์ม็อบไล่สวเนี่ยเขาก็เคลื่อนจากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยไปจอดกันบนถนนราชดำเนินหน้ากองบัญชาการกองทัพบกแล้วก็ บีบแตรกันเสียงดังลั่นเนี่ยผู้สื่อข่าวเขายังรายงานเลยบอกโหดังมากจนแสบแก้วหูนะคะจากนั้นนายชาติชายแกดำแกนนำก็ได้กล่าวปราศัยประชดประชันนี่นะคะต้องขออนุญาตนะคะเนี่ยนำข่าวมาจากไทยรัฐเขารายงานแบบนี้จริงๆค่ะเพราะว่าผู้สื่อข่าวเขาลงพื้นที่ไปแล้วเขาก็คงจะเห็นจากการที่มีการปราศัยนะคะเขาบอกว่าแกนนำได้กล่าวปราศัยประชดประชันว่าเป็นผู้นำกองทัพบกและเป็นสวแต่เวลาประชุมวาระสำคัญที่ต้องโหวตนายกกลับไม่ทำหน้าที่แบบนี้จะมาเป็นสวทำไมหรือผู้นำเหล่าทัพกลัวการปฏิรูปกองทัพนะว่าอย่างนั้นจากนั้นนายโสพลสุรฤทธิ์ธำรงหรือว่าเก็ตมวกหลวงริมน้ำ พร้อมกับแนวร่วมนะคะกรูไปที่รั้วของกองทัพบกก่อนที่จะพับจดหมายที่เตรียมจะยื่นพับเป็นจรวดค่ะจากนั้นก็ขว้างข้ามรั้วเข้าไปทั้งก็มีการโปรยนะคะบางส่วนตามทางเข้าไปด้วยนะคะตามทางเข้าสำหรับจดหมายลาออกที่เตรียมมาเพื่อยื่นผู้นำเหล่าทัพเนี่ยนะคะในนั้นเขาก็เขียนในรายละเอียดผู้สื่อข่าวก็รายงานบอกใบลาออกถึงสมาชิกวุฒิสภาจากประชาชนเขียนที่กองทัพบกไทยกองทัพเรือไทยกองทัพอากาศไทยสำนักงานตำรวจแห่งชาติวันที่ 16 กรกฎาคม 2566 เรื่องขอลาออกเรียนประธานรัฐสภาไทยนี่เขียนให้เสร็จเรียบร้อยเลยนะคะแล้วก็ข้าพเจ้านะใส่ชื่อมานะคะทั้งผบ.ทบ.ทบ.ทรผบ.ทอใส่เข้ามานะคะแล้วก็ ชื่อนะคะทุกท่านเนี่ยที่เป็นสมาชิกวุฒิสภาของรัฐสภาไทยโดยบอกว่ามีความประสงค์ขอลาออกจากการเป็นสมาชิกวุฒิสภาของรัฐสภาไทยเนื่องด้วยเหตุผลนะคะในวงเล็บเขาก็เว้นไว้บอกประชาชนเนี่ยสามารถเติมคำตอบลงไปในช่องว่างได้นะคะพร้อมกับบอกขอสิ้นสุดการทำงานตั้งแต่ 16 กรกฎาคม 2566 จึงเรียนมาเพื่อโปรดทราบขอแสดงความนับถือ เขาก็เขียนมาให้เสร็จเรียบร้อยอันนี้ไงคะเนี่ยอ่ะก็พยายามจะโยนข้ามรั้วไปก็ข้ามไม่ผ่านก็หล่นมาใส่ตัวเองอีกแล้วก็เก็บแล้วก็พยายามจะขว้างไปใหม่อีก
โยนไม่ข้าม โยนไม่ข้ามสักที
ลมอาจจะไม่เป็นใจอาจจะต้านลมหรือเปล่าก็เลยขว้างเข้าไปไม่ได้นะคะทางเจ้าหน้าที่ก็คงอยากจะให้ได้
กลับมาเหมือนเดิม
ก็เรียกว่าได้ให้ทางกลุ่มของคาร์ม็อบเนี่ยเขาก็แสดงออกในสิ่งที่เขาพยายามที่จะ แสดงออกว่าเขาต้องการที่จะส่งหนังสือนี้เนี่ยนะคะไปให้ทางผบ.เหล่าทัพเนี่ยนะคะ
โยนยังไงก็กลับมาเหมือนเดิม
เอาไปใช้เป็นหนังสือลาออกจากการเป็นสวค่ะคราวนี้หลังจากกลุ่มผู้ชุมนุมที่ปราศัยแล้วก็ด่าทอผู้นำเหล่าทัพภาคใหญ่เนี่ยก็มีนายทหารเวรรักษาการประจำวันของทบเนี่ยเดินออกมาโดยนางสาวแทนฤทัยแท่นรัตน์ซึ่งเป็น กลุ่มเฟมินิสต์ปลดแอกก็ทำหน้าที่เป็นตัวแทนในการยื่นหนังสือที่เตรียมมาให้แล้วก็ขอความมั่นใจด้วยนะคะบอกว่าหนังสือนี้เนี่ยจะถึงมือผบ.ทบ.ซึ่งนายทหารเวรก็รับปากจะลง เลขรับเรื่องให้นะคะนางสาวแทนฤทัย เจ้าตัวเองนางสาวแทนฤทัยเองมอบรถถังของเล่นนะคะเนี่ย ที่ถืออยู่ในมือเนี่ยนะคะมอบรถถังของเล่นเนี่ยนะคะ ให้ไป1คัน จึงแล้วจากนั้นก็เดินทางนะคะออกเดินทางไปยื่นหนังสือต่อที่กองบัญชาการกองทัพเรือนะคะนี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นที่บริเวณด้านหน้าของกองบัญชาการกองทัพบกนั่นเองค่ะ
ทัพเรือนี่เขาก็ไปยื่นเรือจำลองของเล่นเหมือนกันท่านผู้ชม แล้วก็บอกว่าทัพเรือนี้เจ้าหน้าที่มารออยู่แล้ว แล้วก็รับหนังสืออย่างรวดเร็วทีเดียวย้อนไปดูกองทัพบกนิดหนึ่งเมื่อสักครู่นี้นะครับพี่จิพูดถึงเรื่องของจดหมายลาออกมาให้เราดูเนี่ยนะครับจริงๆเนี่ยในเนื้อหาใจความนี้มีการเปิดเผยออกมาด้วยนะ
ใช่ค่ะ อืม
ว่าเขาเขียนกันว่าอย่างไรรอแต่สวเนี่ยนะครับ
อืม
ซึ่งเป็นผบ.เหล่าทัพเนี่ยนะลงชื่อนะครับว่าชื่อเสียงเรียงนามอะไร แล้วก็ลงนามเท่านั้นเอง ผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่าในใจความนะฮะของ หนังสือ